เวทเกตแล้วครับ <laughs> เร็วและแรงแซงทุกเนิน กับเช็คอินกับนี่ครับเมื่อมาซ่อมโทรศัพท์ทุกครั้ง <laughs> มาซ่อมโทรศัพท์ทีไรได้เปลี่ยนเครื่องใหม่ทุกทีเลย
เครื่องฉันคุ้มนะเธอทำเป็นเล่น
แฟนผมใช้
ฉันน่ะ
แฟนผมใช้เครื่องเดียวผมเปลี่ยน3เครื่อง
เครียด
<laughs> ต้องคิดสภาพเอา
กูว่าเป็นคนที่ใช้โทรศัพท์
จริงๆก็สนใจรุ่นนี้อยู่นะครับเพียงแต่ว่ามันจะออก5มาเลยบอกเอ๊ะ ให้ดูนะครับเนี่ย
กูอุตส่าห์จะเก็บตังค์ไว้มานั่งเสียค่าโทรศัพท์นี้คุ้ม
Z 12,000 แต่ถ้าโปรล่ะครับ 20,000 เฮ้ย เล่นอะไรดี มาถ่ายรูปกัน <laughs> ถ่ายรูปกันดีกว่าครับนี่ของ AIS ครับ นี่อาจารย์นี่ ชอบมากเลยผมคิดได้ไงเนี่ยสวย นะครับ
พอแล้ว
นี่ครับผมจะบอกว่าอันนี้เครื่องนี้มันสุดยอดมากเลยครับนี่ มันคือเครื่อง หยุดเมียครับ <laughs> อยู่ตรงนี้นะจ๊ะที่รัก
อย่าถ่ายหน้านะอาย
ไม่ โอเคคือเครื่องหยุดเมียครับดีมากเลยครับจัดไปนะ
ขอปิดหน้าก่อน
ไป บ๊ายบาย อะไรบ้างครับเป็น
หน้าสุดท้าย
น้ำจะเป็นน้ำอะไรอ๋อ
มีพวกชาค่ะ
เป็นชาตระกูลชา เอา แตงโมปั่นแล้วกันครับจบ จริงๆไม่ใช่ครับ2ชามครับไปนู่นแล้วครับ1ชามนี่ชามที่2ครับอร่อยมาก จริงๆไม่ใช่ครับ2ชามครับไปนู่นแล้วครับ1ชามนี่ชามที่2ครับอร่อยมาก อ้าวเฮ้ยเมียหาย อ้าวเฮ้ยเมียหาย เรียบร้อยครับ เหมือนเดิมเลยครับมาคุณโอโก้เอาโทรศัพท์มาซ่อมร้านสังหรณ์มันบอกแล้วครับกลับไปต้องได้เครื่องใหม่เมียได้ครับ <laughs> เป็นท่านวิทย์เกียรตินะครับก็ ชีวิตผมก็อย่างเงี้ยชีวิตสุดหล่อครับเมียก็ขับรถไปผมก็ใช้รถสปอร์ตส่วนตัวครับเนี่ย มากินผัดไทยหอยทอดเจ้าอร่อยครับอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลพระนั่งเกล้านะครับ ร้านไข่ร้านคุณปูครับพี่ปูครับพี่ปูผัดอร่อยมากนี่ ต้องไม่พลาดนะครับ อย่าลืมว่าใส่2ขึ้นไปนะครับไม่งั้นไม่อร่อยนะครับ <laughs> เดี๋ยวมันไม่อิ่มมันไม่อิ่มมันไม่อร่อยไม่อิ่ม ร้านนี้ทำราชการนะครับผมมาเสาร์กับอาทิตย์เขาไม่ขายครับคุณต้องมาจันทร์ถึงศุกร์เท่านั้นนะครับ เขาหยุดครับเสาร์อาทิตย์หยุดราชการนะครับต้องเข้าใจนะครับร้านนี้ทำราชการนะครับร้านเจ๊ปู <laughs> ร้านเจ๊ปู อย่ามาเสาร์อาทิตย์ครับ เดี๋ยวจะมาบอกทำไมป้อมแนะนำร้านอร่อยแล้วมาเสาร์อาทิตย์ไม่ขายก็เขาทำราชการครับ นี่ครับผัดไทยเจ๊ปู2ห่อล้วนๆเลยเนี่ย ขนาดนี้นี่
ห่อเท่าไหร่อ่ะ
ห่อละ40
กำไรโคตรดีเลย
แต่เจ๊ปูเขาทำอะไร
เพราะว่าไม่มีเนื้อสัตว์อะไรเลยอ่ะ
แต่ถ้ากินห่อเดียวไม่อยู่ท้อง2ห่อเดียวก็หิวอีกตามระเบียบ
กำไร
นะ
ก็มีครอบครัว
น้องๆทักเอาติดกันไหนเนี่ยเป็นไงชีวิตท่านลาวิท่านไพวาท่านเราท่านไพวาท่านลาวิ ตัวไหนตัวผู้ตัวไหนตัวเมียดูตาขอบตาขอบตามีขนนี่